สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาฟังเรื่องราวของชาวต่างชาติที่เขาบอกว่า อย่าลองดีกับคนไทยเด็ดขาด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ หลายคนมักเรียกประเทศไทยว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่นั่นคือกับดักทางวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดสำหรับชาวต่างชาติที่ไม่ประสีประสา ผมอยู่เมืองไทยมานานพอที่จะเห็นทั้งด้านที่สว่างที่สุด และมืดมนที่สุด ผมสรุปนิสัยคนไทยไว้ประโยคหนึ่งเสมอ เวลาเตือนเพื่อนฝูงที่เพิ่งย้ายมา คนไทยไม่ใช่พรมเช็ดเท้า แต่เขาคือระเบิดเวลาที่ห่อด้วยผ้าไหม หากคุณคิดว่าความใจเย็น ความเกรงใจของคนไทยคือความอ่อนแอ คุณกำลังก้าวขาเข้าสู่หายนะแล้วครับ ต่อไปนี้คือบทวิเคราะห์ว่าทำไมคนไทยถึงไม่สนว่าคุณจะใหญ่มาจากไหน หากคุณก้าวข้ามเส้นแห่งศักดิ์ศรีของเขา คนไทยมีระบบปฏิบัติการทางสังคมที่เรียกว่าความเกรงใจ ซึ่งมันทำงานเหมือนกำแพงล่องหน ในช่วงแรกที่คุณเจอคนไทย เขาจะถอยให้คุณหนึ่งก้าวเสมอ เขาจะยิ้ม เขาจะยอมทำตามสิ่งที่คุณต้องการแม้เขาจะไม่เห็นด้วย นั่นไม่ใช่เพราะเขากลัวคุณ แต่นั่นคือการให้เกียรติในฐานะแขก แต่คนต่างชาติมักเข้าใจผิด คิดว่าเขาสามารถกดหรือสั่งคนไทยได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดสิ้นสุด คุณต้องเข้าใจว่าคนไทยมีถังความอดทนที่ใหญ่มาก แต่เขามีวาล์วระบายอากาศที่เสียครับ หมายความว่าเขาจะไม่ค่อยระบายความโกรธออกมาทีละนิดเหมือนคนตะวันตก แต่เขาจะสะสมมันไว้จนเต็มถัง และเมื่อหยดสุดท้ายมันล้นออกมา เขื่อนจะแตกครับ และเมื่อเขื่อนแตก เขาจะไม่สนเหตุผล ไม่สนกฎหมาย และไม่สนว่าคุณจะเป็นใคร
ดีมาดีกลับ กฎเหล็กของน้ำใจที่ไม่มีวันลืม ในไทยมีสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจ ซึ่งมันทรงพลังกว่าสัญญาจ้างงานใดๆ ผมเคยมีลูกน้องคนหนึ่งที่บ้านพัก เขาเป็นคนขับรถธรรมดาธรรมดา ชื่อพี่ชัย ผมดูแลพี่ชัยเหมือนพี่น้อง วันไหนเขาลูกป่วย ผมให้เขาหยุดโดยไม่หักเงิน ผมมีของฝากให้ครอบครัวเขาเสมอ สิ่งที่ผมได้รับกลับมาคือ ความจงรักภักดีที่เงินซื้อไม่ได้ มีครั้งหนึ่งรถผมเสียกลางป่าในต่างจังหวัดตอนตี 2 พี่ชัยขับรถส่วนตัวจากกรุงเทพออกมารับผมทันทีโดยไม่บ่นสักคำ นี่คือดีมาดีกลับแบบไทยๆ ถ้าคุณให้ใจคนไทย เขาจะให้ชีวิตกับคุณ ร้ายมาร้ายกลับ เมื่อศักดิ์ศรีมีค่ามากกว่าชีวิต ในทางกลับกัน ผมเคยเห็นผู้บริหารต่างชาติคนหนึ่งที่บริษัทเก่า เขาเป็นคนประเภท A-type ที่ชอบด่าทอลูกน้องกลางที่ประชุมเพื่อแสดงอำนาจ เขาคิดว่าตำแหน่งรองประธานอาวุโสจะปกป้องเขา เขาดูหมิ่นพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่งอย่างรุนแรงเรื่องการทำกาแฟหก เขาตะโกนใส่หน้าเธอ ผลที่ตามมาคืออะไร ไม่ใช่แค่พนักงานคนนั้นลาออกครับ แต่พนักงานคนอื่นๆ ทั้งแผนกเริ่มประท้วงเงียบ งานทุกอย่างที่เขาต้องการจะล่าช้า ข้อมูลสำคัญจะหายไป และสุดท้ายไม่มีใครยอมสบตาหรือพูดคุยกับเขาเลย ในวัฒนธรรมไทย การทำให้คนอื่นเสียหน้า คืออาชญากรรมทางจิตวิทยาที่ร้ายแรงที่สุด และคนไทยจะตอบโต้ด้วยวิธีที่เจ็บแสบที่สุดคือ การตัดขาดตัวตน คุณจะกลายเป็นอากาศธาตุที่ไม่มีใครช่วยเหลือ และถ้าคุณยังไม่หยุดเบ่ง คุณอาจจะได้เจอการตอบโต้ที่รุนแรงกว่านั้น เพราะคนไทยถือคติว่าฆ่าได้แต่หยามไม่ได้
ทำไมเขาถึงไม่สนว่าคุณจะใหญ่แค่ไหน ชาวต่างชาติมักติดนิสัยใช้ hierarchical power หรืออำนาจตามตำแหน่ง แต่ในสังคมไทยมีความเชื่อลึกๆ เรื่องความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันในเชิงศักดิ์ศรี คนไทยอาจจะไหว้ผู้ใหญ่ หรืออ่อนน้อมต่อผู้มีอำนาจ แต่นั่นคือหัวโขนทางสังคมครับ ในใจลึกๆของคนไทยทุกคนมีความเป็นกบฏต่อความอยุติธรรมอยู่เสมอ ถ้าคุณรวย เขาอาจจะเกรงใจเงินคุณ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมให้คุณเหยียบหัว ถ้าคุณมีอำนาจ เขาอาจจะทำตามคำสั่งคุณ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเคารพคุณจากใจ เมื่อถึงจุดที่คนไทยรู้สึกว่ามันเกินไปแล้ว ความกลัวต่ออำนาจจะมลายหายไปทันที คุณจะเห็นข่าวคนขับรถเมล์ปะทะกับเจ้าของรถหรู หรือพนักงานตัวเล็กๆ ที่ลุกขึ้นมาตอกหน้าเจ้าของบริษัท นั่นคือภาพสะท้อนว่า เมื่อหลังพิงฝา ศักดิ์ศรีคือสิ่งเดียวที่เขาจะรักษาไว้ แม้ต้องแลกด้วยหน้าที่การงานก็ตาม กรณีศึกษา พลังของคนตัวเล็กในโซเชียลไทย คุณเคยเห็นพลังของเนติเซนไทยไหม นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า ไม่สนว่าคุณจะใหญ่มาจากไหน เมื่อมีเศรษฐีหรือผู้มีอิทธิพลทำตัวกร่าง รังแกคนธรรมดา คนไทยจะรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายทันทีเพื่อขุดและทำลายชื่อเสียงของคนคนนั้นจนไม่มีที่ยืนในสังคม พลังนี้คือการสะท้อนกลับของกลุ่มคนที่ไม่ยอมทนต่อการถูกกดขี่ นี่คือวัฒนธรรมการลงทัณฑ์ทางสังคมที่รุนแรงและรวดเร็วที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง
คำแนะนำสำหรับคนต่างชาติที่อยากอยู่ไทยอย่างสงบ ถ้าคุณอยากได้รับการยอมรับและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในไทย โปรดจำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ 1. ลดอีโก้ลง อย่าเอาตำแหน่งหรือความรวยมานำหน้าความสัมพันธ์ ให้ความเป็นคนนำหน้าเสมอ 2. เคารพเส้นแบ่งที่มองไม่เห็น สังเกตปฏิกิริยาของคนรอบข้าง ถ้าเขาเริ่มเงียบ หรือรอยยิ้มดูเจื่อนๆ นั่นคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังล้ำเส้น 3. การตอบแทนคือหัวใจ ถ้าเขาช่วยคุณ แม้เพียงเล็กน้อย จงขอบคุณและหาโอกาสตอบแทน น้ำใจเพียงเล็กน้อยในวันนี้ อาจเป็นเกราะคุ้มกันชั้นดีให้คุณในวันหน้า บทสรุปจากใจผม คนไทยคือชนชาติที่อะลุ่มอล่วยที่สุด ตราบใดที่คุณยังให้เกียรติเขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นชนชาติที่ดุที่สุดเมื่อถูกบีบให้จนมุม อย่าดูถูกความสุภาพของเขา อย่าริอ่านท้าทายศักดิ์ศรีของเขา เพราะเมื่อถึงเวลานั้น ต่อให้คุณจะเป็นพระเจ้ามาจากไหน เขาก็พร้อมจะส่งคุณกลับสวรรค์ด้วยมือเปล่าของเขานั่นแหละครับ
มาฟังความคิดเห็นกันบ้างค่ะ ความคิดเห็นแรกค่ะ ผมเคยทำกระเป๋าเงินหายในชนบทที่น่าน ในนั้นมีเงินสดเกือบ 30,000 บาท ผมถอดใจแล้ว แต่คนขับสามล้อแก่ๆ ขับตามหารถตู้ผมข้ามอำเภอเพื่อเอามาคืน พอผมจะให้เงินรางวัล เขาก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่เป็นไร เขาดีจนผมร้องไห้ คนไทยถ้าเขาตั้งใจจะช่วย เขาให้คุณหมดทั้งตัวเลยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เพื่อนบ้านคนไทยเห็นฉันป่วย เขามาเคาะห้องทุกวันพร้อมโจ๊กและยา ทั้งที่เราแทบไม่ได้คุยกันเพราะกำแพงภาษา แต่น้ำใจของเขาไม่มีกำแพงค่ะ เขาดูแลฉันดีกว่าคนในครอบครัวฉันที่อังกฤษเสียอีก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ความลับของซัพพลายเออร์ไทยคือความรักครับ ถ้าคุณให้เกียรติเขาเหมือนพาร์ทเนอร์ เขาจะหาของที่ดีที่สุดมาให้คุณแบบไม่คิดกำไรมาก แต่ถ้าคุณไปกดราคาและด่าเขาเหมือนทาส เขาจะส่งของเกรดต่ำสุดให้คุณทันที และเงินกี่ล้านก็ซื้อความภักดีเขาคืนมาไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานที่เข้าหาลูกน้องด้วยความเมตตา เขาจะทำงานถวายหัวให้คุณเกิน 100% ซึ่งหาไม่ได้ในแรงงานชาติอื่น ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมหลงทางกลางพายุฝน ครอบครัวคนไทยในเพิงสังกะสีเรียกผมเข้าไปหลบข้างใน แบ่งข้าวไข่เจียวให้ผมกิน และให้ผมนอนพักโดยไม่หวาดระแวงคนแปลกหน้าเลย ความดีของพวกเขาทำเอาผมมองโลกเปลี่ยนไป
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยเห็นนักเลงฝรั่งตัวใหญ่ยักษ์ พยายามหาเรื่องคนไทยตัวเล็กๆ ในบาร์พัทยา ฝรั่งคนนั้นคิดว่าเขาคุมเกมได้ แต่ไม่ถึง 2 นาที คนไทยทั้งซอย ผมหมายถึงทั้งซอยจริงๆ ตั้งแต่เด็กเสิร์ฟยันคนขับวิน รวมตัวกันจัดการจนฝรั่งคนนั้นต้องคลานออกไป อย่าดูถูกพลังสามัคคีของคนไทย เมื่อพวกเขาถูกรังแกเด็ดขาด ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนไทยใจเย็นมากจนดูเหมือนไม่สู้คน แต่เมื่อไหร่ที่คุณเหยียด หรือดูถูกความเป็นไทย หรือสถาบันที่เคารพ เขาจะเปลี่ยนไปเหมือนคนละคน สายตาที่เคยมองคุณด้วยรอยยิ้ม จะกลายเป็นความว่างเปล่าที่น่าขนลุก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยเห็น CEO ต่างชาติโดนพนักงานไทยแบนทั้งบริษัท เพียงเพราะเขาไปด่าหัวหน้าแผนกไทยต่อหน้าลูกน้องคนอื่น การทำให้เสียหน้าในไทยคือจุดจบของอาชีพคุณ คนไทยไม่สนว่าคุณจะเรียนสูงแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีมารยาท คุณก็แค่ขยะในสายตาเขา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนไทยมีคติตาต่อตา ฟันต่อฟันที่เงียบเชียบที่สุด เขาจะไม่โวยวายใส่คุณตรงๆ แต่เขาจะแก้แค้นด้วยการไม่ให้ความร่วมมือใดๆอีกเลย คุณจะกลายเป็นคนโดดเดี่ยวในดินแดนที่ประชากรหนาแน่นที่สุด มันทรมานยิ่งกว่าการถูกชกหน้าเสียอีก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ
อย่าไปเบ่งใส่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไทยด้วยการบอกว่ารู้จักคนใหญ่คนโตนะคะ ถ้าคุณทำตัวดีเขาก็ช่วย แต่ถ้าคุณกร่าง เขาจะใช้กฎหมายทุกข้อที่มีจัดการคุณให้จมดิน คนไทยเกลียดคนขี้เบ่งเข้าไส้เลยล่ะ
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่เกาหลีเราเคร่งครัดเรื่องลำดับชั้นมาก แต่ที่ไทยผมเห็นพนักงานเสิร์ฟกล้าเถียงกับลูกค้าที่รวยมากๆ เพราะลูกค้านิสัยเสีย ผมตกใจมาก แต่นั่นทำให้ผมรู้ว่าคนไทยรักความยุติธรรมและศักดิ์ศรีเหนือเงินทอง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนไทยไม่ได้กราบไหว้เงินครับ เขาไหว้ความดี ถ้าคุณรวยแต่ทำตัวต่ำต้อย เขาจะยกย่องคุณ แต่ถ้าคุณรวยแล้วทำตัวเหนือคนอื่น เขาจะมองคุณเหมือนตัวตลกที่น่าสงสาร ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยเห็นรถหรูขับปาดหน้ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วเจ้าของรถลงมาด่า ปรากฏว่าคนแถวนั้นหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป และรุมกดดันเจ้าของรถจนต้องขอโทษ สังคมไทยมีระบบตรวจสอบทางสังคมที่น่ากลัวมาก ใหญ่แค่ไหนก็ดับได้ในโซเชียล ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ความอัศจรรย์ของไทยคือ คนตัวเล็กๆ พร้อมจะสู้กับยักษ์ถ้าเขาเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง ฉันเคยเห็นชาวบ้านรวมตัวกันไล่นายทุน ที่พยายามจะฮุบที่สาธารณะ พวกเขาไม่กลัวอิทธิพลปืนหรือเงินเลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ในตะวันออกกลางเราอาจจะกลัวผู้มีอำนาจ แต่คนไทย ถ้าคุณร้ายมา เขาพร้อมจะทิ้งงาน ทิ้งรายได้ เพื่อมาสู้กับคุณให้จบๆไป เขาถือคติว่า เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ของจริง
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ รอยยิ้มไทยมีหลายแบบ และมีแบบหนึ่งที่เรียกว่า ยิ้มสู้ มันคือรอยยิ้มที่บอกว่า ฉันกำลังจะหมดความอดทนกับคุณแล้วนะ ถ้าต่างชาติมองรอยยิ้มนี้ไม่ออก และยังรุกรานต่อ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนไทยมีน้ำอดน้ำทนสูงที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา แต่ความทนนั้นมีขีดจำกัด เมื่อถึงจุดตัด พวกเขาจะไม่มีคำว่าประนีประนอมเหลืออยู่อีกต่อไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนจีนชอบเถียง แต่คนไทยชอบเงียบ ความเงียบของคนไทยน่ากลัวกว่าการตะโกนของคนจีน เพราะมันหมายความว่าเขาตัดขาดคุณออกจากชีวิตเขาแล้วอย่างสมบูรณ์ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยเห็นคนไทยใจดีช่วยแมวติดบนต้นไม้ แต่เช้าวันต่อมาเขาอาจจะไล่ตะเพิดฝรั่งนิสัยเสียออกจากร้านอาหารด้วยท่าทางดุดัน คนไทยมีสองด้านที่สุดขั้ว และคุณเป็นคนเลือกเองจะให้เขาเผยด้านไหนออกมา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนไทยคือศิลปินแห่งอารมณ์ พวกเขารักความสนุก ความสงบ แต่ถ้าคุณทำลายความสนุกของเขาด้วยความร้ายกาจ เขาจะกลายเป็นฝันร้ายที่คุณจะจำไปตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะใส่สูทตัวละกี่แสนก็ตาม
สรุปแล้ว ความคิดเห็นต่างชาติยืนยันตรงกันว่า ความสุภาพคือใบเบิกทางเดียวในไทย และเงินหรืออำนาจไม่ใช่เกราะป้องกัน หากคุณทำตัวไม่น่าเคารพ คนไทยพร้อมจะต้อนรับกับคนที่ให้เกียรติ และพร้อมจะบวกกับคนที่ก้าวข้ามเส้นศักดิ์ศรีเสมอ